สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมา ใส่ยางในครับ เปลี่ยนยางในมอเตอร์ไซค์เราต้องใส่แป้งก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ยางนอก กัดยางในเพราะว่ายางนอกเราก็ เริ่มเก่าแล้ว เราก็จะเป็นต้องเอาแป้งมาใส่ครับ เพื่อไม่ให้ยางนอกกัดยางใน แล้วก็เพื่อไม่ทำให้ ยางในรั่วเร็ว จำเป็นก็ต้องเอาแป้ง ใส่ก่อนครับ ครับ ก่อนที่เราจะยัดยางในเราก็ต้อง เติมลมเข้าอีกนิดนึงครับเติมลมเข้ายางในนิดนึง ไม่ต้องเอา เยอะมากครับ เติมเอาพอดียัดยางในง่ายครับ เวลาเรายัดยางในถ้ายางเรามีลม มันจะยัดง่ายครับผม ยางก็จะไม่พับ ถ้าเราไม่เติมลมใส่ก่อนเนี่ยยางเรามันจะพับครับ เวลาเรายัดยางในแล้วมันจะพับ พอมันพับเวลาเราเติมลม เยอะๆแล้วมันจะทำให้มันแตกง่ายครับผม ครับผมนี่ครับ วิธีเอายางในเข้าง่ายๆครับ เพราะว่ายางในเรามีลมครับ มันก็จะยัดเข้าแบบง่ายๆ ดูครับ ยัดเข้าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาบีบขอบยางครับให้มัน เข้าวงล้อ พอเข้าได้ ด้านหนึ่งก็ ใช้เหล็กงัดยางครับ งัดไป 2-3 ทีแล้วก็มาไล่ขอบ เวลางัด เข้าจะงัดง่ายครับผมนี่ครับเราก็มาไล่ขอบ แล้วก็งัดเข้าเลยครับ เรียบร้อย เราก็จะมาสูบลมครับ โดยการใช้สูบมือครับ เพราะว่าผม ไม่มีปั๊มลมผมก็เลยต้องใช้สูบมือครับผม เรียบร้อยแล้ว สูบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ขัน น็อตจุกลมให้แน่นครับ ขันฝาปิด เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม นี่